ครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตาม เมื่อวาน นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ คนที่มาดันช่องสนับสนุนช่างต้อมและคนขายสุ่มแฟมิลี่นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าดันขึ้นมาหกพันซับ ตามเป้าหมายที่ผมได้ ได้คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เนาะ ก็นึกว่าตัวเอง <laughs> ฝันหรือเปล่า ก็ ทำงานเหนื่อยเมื่อวานก็นอนตื่น สะดุ้งตื่นมาแล้วก็มากดดูโทรศัพท์เออ เฮ้ยทำไมเก้าร้อย เอ่อนี่ยังจะหกร้อยเก้าสิบอยู่ เจ็ดร้อย พอมาเปิดดูอีกทีเก้าร้อยแปดสิบเก้า พอเปิดอีกที ไปแล้วพัน ต้องขอบคุณมากๆนะครับ หลายๆช่อง แล้วก็หลายๆคน เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ หลีกหนีจากเมืองกรุง มาเลี้ยงลูก แล้วก็เลี้ยงแม่ นะครับตัดสินใจ ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ทิ้ง ความสุข ส่วนตัว แต่ถ้าจะให้แลกเราเอาตรงนี้ไว้ดีกว่า ตรงนี้มันจะยืนยาวกว่า นะครับตรงนั้นมันสั้น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสายเลือดของเรา ถ้าเขา มีทางเลือกของเขาแต่เรา ก็มีทางเลือกของเรา แต่เรามีสายเลือดของเขา ถ้าเขาไม่เลือก เราก็ กลับมาอยู่บ้าน ที่ที่ที่มีความสุขที่สุดก็คือบ้าน นะครับ ความสุขอยู่บ้านอยู่กับลูก ทำงาน ถึงมันจะเหนื่อย แต่มันอยู่กับสิ่งที่เรารักนะครับเนาะ ก็ จะไปอยู่ ตรงที่ สบายที่สุด ไปอยู่ตรงที่มันมีเงินมีทองมาก ผมก็เคยหมดแล้วแต่ผมมันไม่มีความสุข สิ่งที่มีความสุขที่สุดคือเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก แล้วก็ได้ทำให้คนที่เรารัก เขามีความสุข ได้ทำให้ ลูก ที่ มีปมด้อย ที่มีเขาขาดบางสิ่งบางอย่างไป เราก็มาเติมเต็มให้เขาให้เขามีความสุข หน้าที่ผมที่เหลือก็มีแค่นี้ แล้วก็อยู่บ้านอยากทำอะไรก็ทำ จะเดินไปไหนก็ไม่มีใครด่าเรา เราจะอยู่เรานอนเราจะทำอะไรก็ทำ ผมว่ามีความสุขดีตื่นเช้ามามองไป มองเห็นธรรมชาติมองเห็นป่า อากาศดีๆตอนเช้า ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงคน มีแต่เสียงลม กับเสียงไก่ ตอนเช้าตื่น นะครับมีความสุข ก็ ที่พูดมาก็อยากให้ เอฟ ซี หรือว่าใครบางคน นะครับเพื่อ จะคิดตรงกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากทำ ถ้า ไม่มีใครรู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไร ไม่ใช่ว่าความสุข ความสุขที่แท้จริงไม่ไม่ใช่สิ่ง นอกกายที่มีค่าหรือว่าตะเกียกตะกายอยากได้มันมา อันนั้นไม่มันไม่ใช่ความสุข มันเป็นความทุกข์นะครับ ความสุขคือเราอยู่แบบ อพอเพียง มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือไปนะครับอยู่ หาได้เท่าไหร่ ขอให้เรามีเก็บ แล้วก็อยู่กับคนที่เรารัก ก็คือลูกนะครับ แล้วก็วันนี้เข้าเรื่อง ก็ผมไปหามาให้เรียบร้อยนะครับตามสัญญา ที่ได้รับปากว่าจะทำให้ก็คือกรงนก ทรงกองยักษ์ นะครับอันนี้หายากมาก ไป ครึ่งวันเลย เส้นเส้นยาวนี่มันจะหายากแต่ประมาณนี้มัน ไปแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมงผมก็ได้ละ ได้มา ข้อดีของเขามันมันมันไส้มัน มันจะคล้ายหวาย มันจะไม่มีรูเนาะครับเครือไม้ตัวนี้เนาะ มันจะใส่ตันเนาะนี่นะครับ อาจจะมีตรงนี้แต่ถ้าตัดให้ดูแกนข้างใน มันจะไม่มีรูเนาะครับเหมือนหวาย ข้อดีเขามีสองข้อ ก็คือความเหนียวแข็งแรง แล้วก็ ไม่มีป้อง อาจจะเป็นเส้นยาวไปเลย นะครับหวายมันจะมีป้อง แต่บางคนเขาก็มีมีด ก็จะมีมีดเหมือนคล้ายๆตะขอเนาะ ลบรอยต่อของหวายเนาะ แต่มันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ มันจะไม่ เป็นเนื้อเดียวกันเหมือนเครือไม้ <coughs> แล้วก็เรื่อง จัดส่งนะครับ วันนี้เขาจะมาเอาแต่ว่า มาฝนตก พอดีแกเอารถกระบะมามาธุระพอดีเนาะ แกก็ว่าแกจะแวะมาเอามันจะได้ไม่เสียเวลามารับอีกเพราะว่า ก็เกรงใจแก เพราะค่าน้ำมันแพง น้ำมันขึ้นแพงมาก <laughs> แล้วก็ แกก็บอกพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเอา ครับ ก็ผมก็ไม่กล้าเอาขึ้นรถไปหรอกเพราะว่ากลัว พอตรงนี้มันไม่ตกจริงแต่ ไปตรงโน้นเผื่อมันตกมาสินค้ามันก็พังหมด ถึงมันพังมันก็มันไม่สบายใจนะครับ ผมก็อยากให้ได้ สินค้าที่มัน เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ต้องรอพรุ่งนี้ถ้าแกมาก็จะลงคลิป ตอน จะจัดส่งเนาะ ต้องโทรไปตอนเช้าถ้าเออกำลังจะมาผมก็จะลงคลิปบอก แต่แกไม่ให้ถ่ายถ่ายแกเนาะ ก็จะลงแค่ตามที่ผมลงได้เนาะ ก็โอเคก็ถ้าไปถึงพานทองเขาก็ จะ ทำตามหน้าที่ของเขาทางโน้นเนาะก็ติดต่อกัน ทางนี้ก็เสร็จเรียบร้อยของเดือนพฤษภาตามสัญญาที่ผม ได้รับปากไว้เนาะ แล้วก็เดือนมิถุนา ก็เหลือประมาณ ห้าหก ใบ นะครับผมเปิดรับแล้ว ก็เดือนมิถุนา ก็ไปแล้วห้าใบแล้ว ถ้าใครสนใจอยากเอ่ออยากดูอยากเห็นแล้วก็ สนใจสินค้าของผมเนาะ ช่างหน้าใหม่เนาะคนขายสุ่มแฟมิลี่นะครับ ก็ ผมก็ทำมานานแล้วก็เรื่องพวกจักสานพวกนี้ แต่ก็เพิ่งมาเปิดช่องได้ประมาณสามเดือนนะครับ เปิดสามเดือนเพราะที่เปิดเพราะ อยากให้รู้ว่าเออสินค้าตัวนี้ เฮ้ยใครทำวะประมาณนี้เนาะ สุ่มไก่ตัวนี้ใครทำวะ ก็ มีคนรับไปซื้อไป เขาก็บอกมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครทำผมก็แค่อยากลงให้รู้ว่า เออตรงนี้ ผมเป็นคนทำนะ มันมัน มันเอ่อมีความ ภูมิใจนิดๆนะครับ แต่ตอนนี้ยัง ผมยังเดินอยู่ ผมยังเดินไม่ถึง ก็เพิ่งจะเริ่มเดินนะครับ เริ่มเดินยังไม่ได้ไปไกลพอ นะครับ แล้วต่อไปก็จะพัฒนาฝีมือแล้วก็ ออกแบบ กรงนกที่มัน ให้ไม่เหมือนใครอ่ะ แล้วก็ จะมีโคมไฟด้วย ตอนนี้กำลัง เก็บเงิน ซื้อเครื่องมือ ซื้อจิ๊กซอว์เนาะ โต๊ะจิ๊กซอว์เพื่อจะมาตัดเป็นลาย เราต้องต่อ ต้องตัดจิ๊กซอว์เป็นลายทำโคมไฟมา ผสมผสานกับกรงนก ทำแบบออกแบบ เห็นอะไรเราก็ออกแบบออกแบบไปเลย แล้วเราก็ติดโคมไฟข้างในมันก็น่าจะสวยดีนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ ช่วงนี้สุขภาพก็ หน้าผมนี่มันมันมัน ไม่ค่อยมีสีเท่าไหร่ จะไป โรงพยาบาลก็ไม่มีเวลาไปก็ ห่วงทั้งนี้เนาะโอ้โหห่วง ไม่กล้าไปไหนมา <laughs> เดี๋ยวไปเจอแจ็คพอต ได้รางวัลมาสามรางวัลสวย เบาหวานความดัน <laughs> ไม่อยากไป อยู่อย่างนี้ก่อน รอน้องสาวมาก่อน เดี๋ยวน้องสาวจะถูกหวย <laughs> เผื่อเขาจะมา เนาะหนูนุชกับคำแจ็คกันนะครับ แล้วก็ คู่หูวิยา ที่สนับสนุนแล้วก็ปู่มุนีเนาะครับเนาะ ต้องขอบคุณมากๆก็มาขอบคุณท้ายคลิปเนาะ ต้นคลิปก็ไม่กล้าพูดเท่าไหร่ยังไม่ได้ขออนุญาตนะครับที่เอ่ยชื่อเนาะ ถ้าเอ่ยชื่อไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่พูดก็ไม่ได้มันอึดอัดนะครับต้องขอบคุณมากๆที่มา เห็น คนบ้านนอก ช่วยสนับสนุนส่งเสริมนะครับเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ ขอให้ เอฟ ซี แล้วก็ ทุกคนในประเทศนะครับ ที่ ลำบาก แล้วก็คิดเหมือนผมเนาะก็ ให้ประเทศไทยมัน กลับมา เป็นเหมือนเดิมเหมือนสิบห้าปีที่แล้วนะครับ นะครับเนาะ ดูเสื้อผม นะครับเนาะ สวัสดีครับ